กระบี่มือหนึ่ง สนับสนุนโดย แป้งเย็นโปรเทคคอมพลีท 5
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของภารกิจตามติดการแกะสลักหิมะที่เมืองฮาร์บินประเทศจีนครับ
ก่อนอื่นนะคะพี่คมสัน
ครับ
ช่วยอธิบายลักษณะของโปรเจกต์หน่อยค่ะว่ามันคืออะไร และทำไมเนี่ยถึงใช้เวลาระยะเวลาเนี่ยยาวนานถึง 3 วันด้วยกันล่ะ
โอ้มันต้องทำ3 วันนี่เปียะโอ้โหลองนึกดูนะข้อที่1นะก้อนหิมะที่แกะสลักต้องแข่งขันเนี่ยนะใหญ่มากนะ3 คูณ 3เป็นลูกบาศก์สูงกว่าคนเห็นไหม
โอ้
ข้อที่2เนี่ยแต่ละทีมเนี่ยนะมีทีมงานแค่5คนเท่านั้นและ3นะ อุปสรรคสำคัญเลยคืออุณหภูมิอะ-20 ถึง-30 องศาออกไปทำงานอย่างเงี้ยไม่มีทางอยู่แล้วที่ทำเสร็จในวันเดียวเป็นไปไม่ได้ฮะ
อุ๊ย โหแสดงว่าทุกๆวันเนี่ยจะต้องมีลำดับขั้นตอนอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยเปียะโดยเฉพาะ2วันสุดท้ายนะมันกดดันสุดๆเปียะคุณผู้ชมลองนึกภาพนะครับกลางวันที่ว่าหนาวแล้วนี่ใช่ไหมพอพระอาทิตย์ลับปุ๊บเนี่ยกลางคืนตกดึกเนี่ยโอ้โหมันยิ่งหนาวเนี่ยยิ่งกว่านั้นครับแล้วทีมงานเนี่ยนะมีเวลาทำงานได้แค่ถึง4 ทุ่มของทุกๆคืนครับแม่พูดแล้วมาอธิบายยากครับเพราะว่าไปชมของจริงเลยดีกว่าฮะ
ดีค่ะดีค่ะไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
นี่เล่าไปแล้วหนาวเลยนะเนี่ย
หนาวเวอร์
อย่าเยือก
กระบี่โกอินเตอร์
งานเทศกาลหิมะและน้ำแข็งโลกณเมืองฮาร์บินประเทศจีน ด้วยสภาวะที่แวดล้อมไปด้วยหิมะและน้ำแข็ง อุณหภูมิในอาณาจักรแห่งนี้จะเย็นยะเยือกราวๆ-20 ถึง-40 องศา ของเหลวแทบทุกชนิดจะกลายสภาพเป็นของแข็ง ในทุกๆปีสถานที่แห่งนี้จะถูกรังสรรค์ด้วยสุดยอดทีมช่างพื้นเมือง สิ่งเหล่านี้จะมีคุณค่ากลายเป็นสถาปัตยกรรมในอาณาจักรหิมะและน้ำแข็งอันยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกที่มนุษย์จะสามารถสร้างขึ้นได้กลายเป็นเมืองในฝันตราบกระทั่งถึงปัจจุบันไม่เว้นแม้แต่5 มกราคม 2559 วันที่2ของการแข่งขันแกะสลักหิมะโลก เช้านี้อากาศสดใส อุณหภูมิราวๆ-25 องศา ทุกทีมเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงรายละเอียดของชิ้นงานทว่าภารกิจนี้เพิ่งจะผ่านไปได้เพียง1/3ของเวลาเท่านั้นเส้นทางที่ฝ่าฟันอุปสรรคนั้นยังอีกยาวไกล ใคร คู่แข่งทีมไหนบ้างที่จะรังสรรค์สุดยอดผลงานครั้งนี้ได้ดีที่สุดเรามาร่วมลุ้นและเอาใจช่วยไปพร้อมๆกันครับ ในสถานการณ์ที่แทบทุกทีมมีพัฒนาการก้าวกระโดดขณะเดียวกันการวางแผนงานเช้านี้ของทีมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรียังคงเป็นปริศนา หากสังเกตที่ชิ้นงาน งานส่วนใหญ่ยังคงสภาพคล้ายสี่เหลี่ยมดังเดิมโดยแทบจะยังดูไม่ออกว่าจะออกมาเป็นรูปอะไร จะมีแค่ยอดด้านบนที่เริ่มลงรายละเอียดคล้ายกับยอดเจดีย์ ส่วนด้านหน้าเริ่มแกะเป็นรูปร่างที่พอจะคาดเดาได้ ชักสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม
อาจารย์เด็ด หลบนิดนึง นั่นแหละนั่นแหละดีแล้ว
งานขั้นเทพย่อมมาจากการวางแผนชั้นเซียน ขออธิบายให้กระจ่างอีกทีก็แล้วกันนะครับงานออกแบบของทีมราชมงคลธัญบุรีจะเริ่มจากโครงสร้างด้านบนเพราะเป็นส่วนสำคัญที่สุด ลักษณะงานคือยอดพระปรางที่มีรายละเอียดสลับซับซ้อนดังนั้นต้องคงฐานล่างเพื่อเป็นพื้นที่ในการทำงานและขึ้นรูปจนกว่าจะเสร็จด้านบนก่อนแล้วค่อยทลายส่วนที่เหลือเพื่อเริ่มทำส่วนต่างๆโดยรอบต่อได้ ส่วนด้านหน้าและพื้นที่ที่ไม่มีผลกระทบกับงานข้างบนจึงสามารถลงรายละเอียดงานบางส่วนก่อนได้แหม ลึกล้ำจริงๆครับเรามาคอยลุ้นกันต่อไปครับว่าพวกเขาทำตามแผนได้หรือไม่ เวลา 16 นาฬิกาสิ้นสุดแสงอาทิตย์ ในค่ำคืนที่เงียบสงัด ขณะนี้ผ่านไปกว่าครึ่งทางหิมะที่ตกโปรยปลายเป็นสัญญาณบอกทุกสรรพสิ่งรอบข้างว่าควรจะหยุดทุกกิจกรรมเพื่อเข้าสู่โหมดพักผ่อน แต่งานนี้ที่นี่ทุกทีมยังคงแข่งขันกับเวลานี่คือช่วงเวลาที่ยากที่สุดของการแข่งขัน กลับมาที่ฮีโร่ของพวกเราขณะนี้ทีมเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีในฐานะแชมป์เก่ารายการนี้เมื่อปี 2013 ณ บัดนี้งานด้านบนเสร็จสิ้นพวกเขากำลังทลายหิมะเพื่อขึ้นโครงสร้างงานที่เหลือโดยรอบบริเวณให้เห็นรายละเอียดที่เด่นชัดมากขึ้นและเตรียมตัวส่งต่อให้งานส่วนที่เหลือในรุ่งเช้าพรุ่งนี้ รุ่งเช้าของวันที่ 6 มกราคม 2559 วันสุดท้ายของการแข่งขัน เช้านี้ถึงแม้ร่างกายจะอ่อนล้าเพียงใด เป้าหมายอีกแค่คืบคือสิ่งสำคัญที่สุด ช่วงเวลานับจากนี้ไป พวกเขาทั้ง 11 ชาติ 64 ทีม 320 ชีวิต พร้อมงัดทุกเทคนิคที่มีเพื่อเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการจารึกหน้าประวัติศาสตร์ให้กับการแข่งขันครั้งนี้ แกะ เก็บ ขัด ขัด เก็บ แกะ มันคือขั้นตอนการลงรายละเอียด เจ๋งแค่ไหน ลวดลายลงลึกอย่างไร หลายชาติหลายหัวใจ ทุกๆคน ทุกๆทีม ล้วนมีเทคนิคที่แตกต่าง ย้ำถึงสีหน้าและแววตา เชื่อเถอะครับ อดีตแชมป์อย่างพวกเขา ทีม RMUTT เทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่ใช้เวลาเตรียมตัวนานนับเดือนสำหรับงานนี้ ณ บัดนี้พวกเขาพร้อมงัดทุกเทคนิคที่มี พร้อมความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม เพื่อเข้าสู่โค้งสุดท้าย จำชื่อพวกเขาทุกคนไว้เลยนะครับ Project Manager อาจารย์ดิดจอมทัพใหญ่ในการศึกครั้งนี้ อาจารย์โซ ยอดขุนศึกกับประสบการณ์ครั้งที่ 3 งานนี้ไม่มีพลาด อาจารย์โอ แม่ทัพหน้าใหม่ ผู้ไม่ยำเกรงทุกอุปสรรค และกองหน้าอีกทั้ง 5 ชีวิตที่ประกอบไปด้วย อาจารย์คมสัน หัวหน้าทีมผู้ซึ่งทำงานไม่เคยพัก เจ้าอั๋นนักศึกษาปี 4 เจ้าพ่อแห่งประสบการณ์ เยอะที่สุดช่ำชองเป็นที่หนึ่ง น้องบอมนักศึกษาปี 3 มาครั้งนี้ครั้งที่ 2 ขอสู้เต็มที่ น้องดอง วัยรุ่นปี 2 กับความมุ่งมั่น เพราะนี่คือกำลังหลักในอนาคต และน้องหนุ่ย รุ่นเล็กเฟรชชี่ปี 1 กับรางวัลชนะเลิศที่เขาเคยสัมผัสมาแล้ว ทุกคนทุกพลัง ล้วนร่วมใจใครเหนื่อยพักใครไหวให้สู้ต่อ เพราะช่วงเวลาต่อจากนี้คือขั้นตอนสุดท้ายของการทำงาน แกะตัด ขัด เลื่อย เซาะ ทุกขั้นตอนการวางแผน คือสูตรสำเร็จที่ไม่ได้ออกแบบเพียงแค่ในตำรา หากแต่จะสำเร็จได้ งานนี้ต้องพิสูจน์จากของจริง สถานการณ์จริง และพวกเขาจะไม่หยุดทำจริง ตราบจนเวลาล่วงเลย4 โมงเย็นเมื่อพระอาทิตย์ตกพวกเขาก็ไม่มีหยุด เข้าสู่ช่วง6 โมงเย็นถึงแม้จะหิวก็ยังไหว ขนาด2 ทุ่มแม้อากาศจะเย็นลงติดลบ25 องศาพวกเขาก็ไม่เคยยอมพัก และ 3-4 ทุ่มยิ่งดึกยิ่งหนาวแต่มันคือช่วงโค้งสุดท้ายทุกอาการล้ามิอาจหยุดยั้งพวกเขาได้ ทุกอย่างจะหยุดก็ต่อเมื่อหมดเวลา แกะ ตัด ขัด เลื่อยเซาะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนับจากนี้ต่อไปทุกขุมพลังจากยอดทีมราชมงคลธัญบุรีได้แสดงให้คนทั้งประเทศเห็นแล้วว่าไม่ว่าอุปสรรคที่อยู่ข้างหน้าจะยากแค่ไหนความพยายามจะพิชิตทุกอุปสรรคแบบไม่มีข้อจำกัด ขอยกย่องครับ รุ่งเช้าก่อนประกาศผลรางวัลยกสุดท้ายของการแข่งขัน สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เหลือเวลาอีกไม่ถึง2 ชั่วโมงในการแข่งขัน หลายทีมกำลังเก็บรายละเอียดครั้งสุดท้ายและมีอีกหลายทีมที่ขณะนี้เสร็จสิ้นผลงานเป็นที่เรียบร้อย ผลงานความอลังการที่อยู่เบื้องหน้านี่คือความพยายามที่ทุกทีมได้รังสรรค์ตลอด3 วัน คุณผู้ชมลองชมผลงานเหล่านี้สิครับแล้วจะรู้ว่ามันเทพแค่ไหน
การมาแข่งขันแกะสลักหิมะ เราก็เอาพระปรางวัดอรุณเนี่ยเข้ามาเป็นไฮไลท์ของการแกะสลักหิมะในครั้งนี้
ยอดพระปรางวัดอรุณราชวราราม ประตูเมือง เรือสำเภาจีนโบราณ รถไฟความเร็วสูง กำแพงเมืองจีน หมีแพนด้า ช้าง ทุกเรื่องราวกลั่นออกมาในชื่อ The Belt and Road ผลงานของยอดทีมจากประเทศไทยสุดยอดงานการรังสรรค์ตลอด4 วัน 3 คืน เส้นทางแห่งความสันติสุขจากถิ่นฐานของความรุ่งเรืองแห่งศิลปะวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าและอุดมสมบูรณ์ของไทย จีนสองประเทศจากอดีตกาล สู่ความเป็นมิตรไมตรีด้วยความสัมพันธ์อันแนบแน่นฉันบ้านพี่เมืองน้องเป็นเส้นทางสายใหม่ของความสันติสุขร่มเย็นปลอดภัยตลอดจนความเจริญก้าวหน้าในปัจจุบันและอนาคตตราบนิรันดร์ลึกล้ำสุดยอดจริงๆครับ
คาดหวังไหมก็มีบ้างนะครับถ้า เด็ก มาได้ประสบการณ์ตรงนี้นะครับในอนาคต การทำงานก็จะชัดเจนมากขึ้นและเขามั่นใจมากขึ้น เราเป็นครูนะครับก็อยากเห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จ อย่างน้อยเขาได้เป็น สิ่งหนึ่งที่เขาได้ ก้าวข้ามจากสิ่งเล็กๆสิ่งที่เขาเคยทำมาสู่สิ่งที่ใหญ่ขึ้นนอกประเทศนะครับตรงนี้
จากก้อนหิมะทั้ง 64 ก้อนกลายเป็นสุดยอดผลงานการแกะสลักระดับโลกนี่คือบทสรุปของสุดยอดนักแกะสลักที่หลั่งไหลมาจากทั่วโลก ซึ่งสุดยอดผลงานที่เราติดตามมากว่าแรมเดือน ในที่สุดพวกเขาก็สามารถคว้ารางวัล Second Prize หรือคะแนนยอดเยี่ยมอันดับ 2 ได้เป็นผลสำเร็จ นี่อาจไม่ใช่รางวัลที่สูงที่สุดแต่ณวันนี้ที่นี่ทีมเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีพวกเขาได้แสดงให้เราเห็นแล้วว่าความร่วมมือร่วมใจบวกกับการวางแผนที่ดีตั้งแต่แรกเริ่มทำให้ทุกหยาดเหงื่อกลั่นออกมาเป็นผลงานความสำเร็จ ซึ่งมิอาจวัดได้ด้วยรางวัลแต่พวกเขาทุกคนชนะตั้งแต่การตัดสินใจเข้าร่วมงานครั้งนี้แล้วขอยกย่องครับ
เราก้าวครั้งที่1เราได้เป็นแชมป์นะครับก้าวครั้งที่2เราได้ที่2ก้าวครั้งที่3เรายังอยู่ ยังได้ที่2นะครับเรายังต่อสู้ต่อไปเรื่อยๆครับ
มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นที่นี่หน้าประวัติศาสตร์ครั้งนี้จะจารึกชื่อพวกเขาไว้บนความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ นี่คือความภาคภูมิใจของทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานนี้ กระบี่มือหนึ่งขอยกย่องทุกๆคนในงานครั้งนี้ครับ
โอ้ยสุดยอดฮะสุดยอดมากฮะ
คือน้องต้องบอกเลยว่าขอชื่นชมนะคะ ทีมแกะสลักหิมะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และทีมงานรายการกระบี่มือหนึ่งทุกคนเลยล่ะค่ะ ทั้งทุ่มเทฝ่าฟันแล้วก็เจาะลึกตลอด 9 วัน 8 คืนของงานครั้งนี้เลยทีเดียวอ่ะสุดยอด
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับอะไรที่เหลือเชื่ออะไรที่ไม่มีใครเคยเห็นเนี่ยนะครับต้องชมในรายการกระบี่มือหนึ่งเท่านั้นครับ
Way they pedal, and you essentially want to avoid any sort of pain that could lead to chronic pain. If your muscles ache after a bike ride, you're fine.
กระบี่มือหนึ่ง